เอารถขุดลงเทรลเลอร์กันนะครับ ลงเทรลเลอร์ต้องเร่งเครื่องเบาๆนะฮะอย่าเร่งเครื่องแรงนะครับ เพราะว่า มันค่อนข้างที่จะอันตรายนะ การลงเทรลเลอร์ขึ้นเทรลเลอร์เนี่ย โดยเฉพาะ รถขุดที่มี ฐานของช่วงล่างที่กว้างนะ เทรลเลอร์แคบ รถขุดสมัยนี้นะครับอย่างเช่นพวกแคทที่ผมขับอยู่เนี่ยแคทรุ่นใหม่ๆหรือว่า โกเบ210นะครับ มันจะมีฐานล่างที่กว้างช่วงล่างกว้างมากเพราะฉะนั้นเวลาขึ้นลงเทรลเลอร์เนี่ยต้องระวังเลยนะ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับ เทรลเลอร์ด้วยนะครับเทรลเลอร์บางเจ้าก็กว้างใหญ่นะ เทรลเลอร์บางบริษัทก็เล็ก นะครับเล็ก เล็กเกิน เพราะฉะนั้นเนี่ยขึ้นลงก็ต้องระวังนะ ถ้ามีขี้เลนเลอะแท็กเนี่ยก็ต้องเช็ดให้มันสะอาดก่อนแล้วค่อยลง ไม่งั้นมันจะทำให้ลื่นได้นะครับ แล้วเวลาขึ้นเนี่ย ก็ต้องเลือกทำเลที่มันแบบเสมอหน่อยอย่าให้มันเอียงอ่ะ ถ้ารถเอียงเนี่ยเวลาเราขึ้นเนี่ยเราเสียวมากเลยนะและอีกอย่างก็ อันตรายด้วยนะครับ มีสิทธิ์จะร่วงอ่ะ วันนี้มาแบบแปลกๆหน่อยเพราะว่าเป็นหวัดนะครับเสียงไม่ครับยังไม่กลับไปเป็นปกติ เสียงยังเป็นหวัดอยู่ เวลาลงอ่ะไม่เท่าไหร่หรอกแต่เวลาขึ้นนะครับมันจะอันตรายมากกว่าตอนลง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เราต้องระวังอ่ะไม่ว่าขึ้นหรือลง ถ้าเราระวังมัน ก็ดีกว่าประมาทอ่ะดีกว่าลงเร็วๆอ่ะนะฮะ บางคนผมเห็นในคลิปเนี่ย เร่งเครื่องกันลง บางคนเนี่ยเร่งเครื่องแรงมากแล้วก็เดินลงมาแล้วก็เดินขึ้นแบบเร็วๆอ่ะ คือนั้นไอ้อย่างนั้นนะผมว่าเป็นว่าผมไม่ใช่คิดว่าเป็นระดับฝีมือเซียนขึ้นเทรลเลอร์หรอก ผมคิดว่าประมาทมากกว่านะ เพราะว่ายังไม่เคยตก ยังไม่เคยร่วง มันก็เลยแบบดูประมาทมากอะนะ เร่งเครื่องขึ้นเทรลเลอร์ เดินปุ๊บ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  เดินลงแบบโอ้โห ไม่ปราณีเลย ไม่กลัวเลยสักนิดนึง ผมกลัวนะ บอกตรงนะ ชีวิตผมเนี่ยขับรถมาเกือบครึ่งชีวิตเนี่ยฮะ ขับรถขุด ถามว่าเคยตกไหม เคย เคยรอบหนึ่ง เคยตก ผมก็เลยกลัวนะ ไม่ถึงขนาดกลัวไม่กล้าขับขึ้นหรอก คือหมายถึงว่าเราระวัง เรามีความระมัดระวังมากขึ้นนะครับ เวลาขึ้นเทรลเลอร์ ถึงแม้บางคนบอกว่าขึ้นช้าอะไรก็ช่างอะ แต่เราปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า วันนี้ผมมาลอกสระเก่านะครับ งานปราบเซียนอีกแล้วนะครับทุกคน เป็นขี้เลน เป็นเกาะกลาง แล้วดินแถวนี้น่าจะเป็นดินเละครับ ดินเหนียวอะ งานปราบเซียนอีกแล้ว ตรงนี้เป็นท่อบล็อกนะ ไปได้ไหม ไปได้มั้ง โอเคครับทุกคน เดี๋ยวผมไปดูงานกับเจ้าของที่ก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ